สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมเมนูไทยๆค่ะ บุหลันดั้นเมฆค่ะ เป็นขนมที่โบราณที่หาทานได้ยากนะคะ แป้งเหนียวนุ่มค่ะ สังขยาก็หอมหวานมันนะคะ หวานกำลังดีค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็มาดูในส่วนผสมนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า แป้งมันค่ะ แล้วก็จะมีมะนาวค่ะ หนึ่งซี่ค่ะ หรือครึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปเป็นส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองก็จะมีดอกอัญชันค่ะ สองกำมือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำเปล่าค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สองนะคะ ต่อไปเป็นส่วนที่สามค่ะ ส่วนที่สามก็จะมีไข่ไก่นะคะ หรือไข่เป็ดนะคะ สองฟองค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ กะทิค่ะ แล้วก็มีเกลือป่น น้ำตาลทรายนะคะ สุดท้ายเลยก็จะมีใบเตยนะคะ ใบเตยสองใบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะทำน้ำเชื่อมนะคะ คุณแม่ก็จะตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็จะเปิดแก๊สขึ้นมาเลยนะคะ ก็ใช้ไฟแรงนะคะ ก็ต้มต่อประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เพื่อให้สีของดอกอัญชันออกมานะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็ได้สีตามที่ต้องการแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วก็จะไปกรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ ก็เอาเศษ ดอกอัญชันออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ พักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทำแป้งนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า แป้งมันลงไป จากนั้นคุณแม่ก็จะคลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะคะ พอคนแป้งให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะใส่น้ำอัญชันนะคะ ที่พักไว้ให้เย็นสนิทแล้วนะคะ ก็จะจะทยอยใส่ลงไปนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะใช้มือนะคะในการนวดแป้งค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วคุณแม่ก็จะใส่น้ำอัญชันส่วนที่เหลือลงไปให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่มะนาวลงไปค่ะ เพื่อปรับโทนสีให้สว่างขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็จะนำมากรองนะคะ กรองเพื่อเอาเศษเศษแป้งเศษอะไรที่ไม่พึงประสงค์ออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะพักแป้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเตรียมทำสังขยากันนะคะ คุณแม่ก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ สองฟองค่ะ ท่านใดจะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้เช่นกันนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ใบเตยลงไปนะคะ ใส่ใบเตยเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ได้ดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะนวดนะคะ นวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็นวดเพื่อให้น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายนะคะ ค่ะ หลังจากที่สังขยาของคุณแม่ก็ได้ที่เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะนำมากรองนะคะ ด้วยกระชอนตาทีนะคะ เพื่อให้สังขยาของเรามีเนื้อที่เนียนนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แป้งของเราก็ พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมนึ่งนะคะ คุณแม่ก็จะตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ พอตั้งน้ำให้ร้อนเสร็จแล้ว คุณแม่ก็จะนำถ้วยตะไลนะคะ มานึ่งห้านาทีค่ะ เพื่อให้ขนมไม่ติดถ้วยนะคะ ก่อนที่จะหยอดขนมทุกครั้งคุณแม่ก็จะคนนะคะ คนเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้นนะคะ พอคนได้ที่เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะหยอดลงไปในถ้วยตะไลเลยค่ะ หยอดลงไปให้เต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พอหยอดได้ที่เสร็จแล้วคุณแม่ก็ใช้เวลานึ่งนะคะ ปิดฝาหม้อนะคะ นึ่งต่อนะคะ ประมาณเจ็ดนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็นึ่งครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีรอยบุ๋มๆตรงกลางนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะนำสังขยานะคะ มาหยอดตรงกลางนะคะ มาหยอดตรงรอยบุ๋มนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ หยอดตามภาพได้เลยค่ะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็หยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณแม่ก็จะปิดฝาหม้อนะคะ นึ่งต่อเพื่อให้ขนมของเราสุกดีนะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ ค่ะ ขนมของคุณแม่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะบุหลันดั้นเมฆ เป็นขนมไทยโบราณค่ะ ที่หาทานได้ยากมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ยากนะคะที่เพื่อนๆจะทำนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ แป้งของเราก็จะเหนียวนุ่มนะคะ สังขยาของเราก็จะหอมหวานมันนะคะ หวานกำลังดีค่ะ สีอัญชันก็เปรียบเสมือนเมฆนะคะ ถ้าเป็นสังขยาของเราก็เปรียบเหมือนพระจันทร์ค่ะ ดังนั้นเขาจึงได้ชื่อว่าบุหลันดั้นเมฆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ